สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปโนอาตอนประมาณสัก3-4ขวบนะคะเป็นคลิปที่ยังไม่เคยลงมาก่อนนะคะมาชมกันค่ะคิดถึงโนาอาัยเด็กโอ้ไม่เป็นแบบนี้เลยเนาะโอ้กินอะไรบ้างโนอาหนาวโนอาหนาวค่ะเต๊กโมีนะเนกิราไหมก็เรียกเนื้อกิยวแพรกิ้วแพรเป็ดเป็ดเป็ดโอมิค่ะเป็นไส้ตุ๋น อันนี้เกียวซาลูกเดี๋ยวเอาใให้้ใให้คัดคสิคัดคสิ่ะเส่คัดคัดสิคัดคิออสิอ๋อ้อมคัดใหได้เฮ้ยอตัวใหญ่มากว้าวเฮ้ยชาชูใหญ่มาก

E

ままっっ食べてよなゃあ食べてよちんょっと待いいいるる人はい。 あ、いい

Thank yeah. you.

パパにっもうな、ショッピングチャートを目指す。<laughs> <laughs> <laughs> 金星これパパがをった。金星さんほら、金星さはいはい、はい、あみして、はい。これパパカ。そうだよ。なんて食べてから、ね、後で食うからね。はい。あ、リコさんだな、ノマちゃんは。ほら、お肉さんもあるよ。食べる？カツカツして。うん、これパパカ。そうだよ、パパカしておごめんね。後で食うからね。はい。うん、カツカツしなっちゃら、カツカツできる、なちゃんできる。

Tak betul ni nih, tak mak ayam kacang. Kacang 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 あ、ほら、バミーさんもなちゃんのからお口に入りたいって言ってるよ。ほら、一緒にアームして、ははいい、<coughs> 上手だなノアちゃんん飲でみる <coughs>、はい、あパパやった、はい。

วาแม่แม่ท้่เก่งอ่ะแม่บอกว่าชาชื่อแม่แต่ไม่เคยเก่งอ่ะพ่ออ้วนมะพ่ออ้วนเม่ก้าววนาว้กอ้วนไม่ชอไม่ชออ้ัอวนทุกคนเถอะอนจะไปเดืดเดอ

เดี๋ยหมอเจ้าเก่งนดเนี่ยวันหนาวก็เลยเอาเสื้อพอไปใส่ตอใส่ชุดใส่เสื้อผ้าสองชั้นเลยเพราหนาวคอัว